สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเชื่อว่าทุกคนมีสัญชาตญาณการเอาชนะนะครับและทาง ISUZU ก็จัดการแข่งขันที่ชื่อว่า ISUZU The One and Only Gymkhana Challenge Man and Fun Power by สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ครับโดยการแข่งขันนี้นะครับจัดขึ้นทั้งหมด ห้า สนามทั่วประเทศนะครับนั่นคือที่กรุงเทพที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับแล้วก็ที่ภาคเหนือนะครับภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้นะครับระหว่างช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ Impact Lakeside นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันในสนามแรกนะครับวันนี้เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับโดยการแข่งขันเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับนั่นคือ Open Competition นะครับรถที่ใช้ก็จะเป็น ISUZU D-Max Highlander รุ่น M นะครับขณะที่อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นการแข่งขันที่ชื่อว่า Truck Buddy Competition นะครับรถที่ใช้ก็คือ ISUZU Mu X รุ่น อาร์ เอส นะครับรูปแบบการแข่งขันมีความสนุกสนานมากนะครับไปชมกันเลย เอาละครับการแข่งขันนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสอง track นะครับคือ track A กับ track B นะครับซึ่ง รถที่ใช้นี่ก็จะเป็น ISUZU Highlander นะครับ Highlander รุ่น M นะครับโดยสองรอบแรกจะเป็นการซ้อมนะครับรอบนี้จะเป็นรอบเอาจริงนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นไปขับนะครับก็ไปดูกันว่าสนุกสนานขนาดไหนครับ โอเคครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับการแข่งขันใน track Gymkhana นะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับไปดูกันว่าเดี๋ยว station ต่อไปในส่วนของการแข่งขันในรูปแบบที่มี buddy จะเป็นยังไงครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสนุกสนานกันนะครับสำหรับ ISUZU The One and Only Gymkhana Challenge นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสนามที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับก็ทุกคนได้สัมผัสกับสมรรถนะของรถ ISUZU ทั้ง ISUZU D-Max Highlander นะครับแล้วก็ ISUZU Mu X นะครับในเรื่องของ Man and Machine นะครับคือเรื่องของคนเนี่ยต้องมีสติเรื่องของเอ่อการควบคุมรถอยู่แล้วนะครับขณะที่รถเนี่ยก็ต้องมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรครับพร้อมกับเรื่องของเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของระบบการควบคุมต่างๆพวงมาลัย อี พี เอส เนี่ยทำให้การควบคุมใน track ต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างนิ่มนวลและสะดวกสบายนะครับก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็และสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็ยังเหลืออีก สี่ สนามทั่วประเทศนะครับคือทางภาคเหนือที่เชียงใหม่นะครับแล้วทางภาคอีสานที่ขอนแก่นนะครับทางภาคตะวันออกที่ชลบุรีนะครับทางภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็สามารถไปร่วมสนุกสนานกันได้นะครับสำหรับกิจกรรม ISUZU The One and Only Gymkhana Challenge ครับ